ป้าคะเท่าไหร่ครับ
อ่ะแปดบาทครับ
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ครูจะเช็คชื่อพร้อมบอกคะแนนเลยนะ วัชิรา
ครับ
ยี่สิบเก้า มนทาทิพย์ สามสิบสอง นันทวัน สามสิบเอ็ด และภัทรกร ห้าสิบเต็ม
ฮัลโหล ป๊าเหรอครับ ป๊า รีบโอนค่าเทอมมาให้ผมด้วยนะ อืมสามหมื่นนะครับ ครับ ป๊ารีบโอนมานะ เดี๋ยวผมจ่ายไม่ทัน ครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับ อ๋อเฮียเหรอครับ ครับ อะไหล่ล็อตใหม่อะครับ ได้แล้วนะครับ ครับผม งั้นเดี๋ยวตอนเย็นผมเอาไปให้นะครับ ครับสวัสดีครับ
อ้าว นี่ครับรถเสร็จยังครับ เสร็จแล้วน้องเพิ่งเสร็จตะกี้เอง
เท่าไหร่ครับ
ประมาณสองพันนะน้อง แต่เดี๋ยวพี่ไปเขียนบิลให้นะ
บิลเงินสดลูกค้า
น้องครับนี่บิลครับสองพันบาทครับ ครับ นี่มันพอดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับเรียบร้อยนะครับเฮีย
อ่ะเงินค่าอะไรทั้งหมด
โอเคครับเฮียงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าถ้ามีของมาเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่นะครับ
โอเคครั้งหน้าค่อยว่ากัน
โอเคครับขอบคุณครับ
น้องหัวหน้าเรียก
ครับเดี๋ยวเข้าไปครับ
หัวหน้าเรียกผมมีอะไรเหรอครับ
ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะยักยอกของของลูกค้าแล้วเอาไปขาย ผมผิดหวังในตัวคุณมาก แต่ไม่เพื่อไม่ให้เป็นแบบอย่างคนอื่น ผมขอไล่คุณออก
เอ่อหัวหน้าครับ
เชิญครับ
รู้ว่าขายของตลาดนัดเนี่ยพรุ่งนี้ข้าวปีใหม่มันเลยมาเริ่มขาย
ครับไหมครับผมนี้ที่ใจเลยครับ ครับไม่เผ็ดสั่งได้เลยครับ
อะไรไหมคะ สามสิบบาท
ป้าครับ ป้าครับ